เอาละค่ะเอาละค่ะ จากที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ในส่วนแรกของอ่า จลนพลศาสตร์เคมีนะคะ อันนี้เป็น part ที่สองใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของผลความเข้มข้นที่มีต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะ เราก็ยังจำลูกบอลสองลูกนี้ได้นะ เมื่อเวลามันวิ่งมาชนกันปุ๊บอะไรเงี้ยคะ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับว่าโอเค ความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไปเทียบกับเวลา เราเรียกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยา ถ้าเป็นอัตราในแต่ละช่วงเวลา เราก็จะเรียกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาในช่วงหนึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดเราหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่เวลา ที ศูนย์ เราก็จะเรียกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเริ่มต้นนะคะอ่ะทีนี้ดูซิว่าเทปนี้เราจะมาเรียนอะไรกันนะคะ เราจะมาดูเรื่องของ ผลของความเข้มข้นต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานั่นเองนะคะ ผลของความเข้มข้นต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาคืออะไร เราบอกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยจะขึ้นกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นบางตัว หรืออาจจะขึ้นกับสารทุกตัวก็ได้ หรือไม่ขึ้นกับสารตัวไหนเลยก็ได้ เอ๊ะ ฟังแล้วงง เพราะเมื่อกี้ไงคะ เราหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาจากการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารเทียบกับเวลาใช่ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องงงตั้งสติกันดีๆ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า อัตราการเกิดปฏิกิริยากับความเข้มข้นของสารบางตัวทุกตัวหรือไม่เกี่ยวข้องคืออะไรนะคะอ่ะเราลองมาพลอต กราฟนะคะเปรียบเทียบระหว่างความเข้มข้นของสารในปฏิกิริยาเทียบกับเวลา สมมุติว่ากราฟแรกนะคะครูก็พลอตแกน y เป็นความเข้มข้นนะคะแกน x เป็นเวลา แล้วผลการทดลองออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ จะเห็นได้ว่าความเข้มข้นของสารเปลี่ยนแปลงเทียบกับเวลาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นกับความเข้มข้นของสารนั้น ถูกไหม อ่ะนะคะ มันลดลงเมื่อเวลาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอ่ะทีนี้ดูกราฟอีกอันหนึ่ง นะพอดเหมือนเดิมระหว่างความเข้มข้นเทียบกับเวลา ผลปรากฏว่าการทดลองออกมาหน้าตาแบบนี้ ตรงแนวเลย ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ ความชันของเส้นกราฟเป็นไงคะ คงที่นะคะนั่นก็แปลว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาไม่ขึ้นกับความเข้มข้นของสารนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดลักษณะของกราฟออกมาหน้าตาแบบนี้ เราเรียกว่าไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้นกับความเข้มข้นของสารนั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีที่หนึ่งถ้าเราจะหา นะคะผลของความเข้มข้นต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะเราก็จะหาจากอัตราการเกิดปฏิกิริยาเริ่มต้นนะคะก็คือที่เวลา ที ศูนย์ นั่นเองนะคะที่เวลา ที ศูนย์ นั่นเองซึ่งที่เวลา ที ศูนย์ นั้นเราเทียบได้ว่าความเข้มข้นมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะคะความเข้มข้นมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากๆเลยนะที่ ที ศูนย์ ใช่ไหมคะน้อยมากๆเลยแล้วเราจะหาอัตราเริ่มต้นนะคะก็จะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของสารที่เริ่มต้นเทียบกับเวลา เพราะฉะนั้นนะคะวิธีนี้ นะคะเหมาะกับปฏิกิริยาที่ต้องเกิดช้ามากๆนะคะแสดงว่าช่วงเวลาเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน้อยมากนะคะแสดงว่าเราเวลาที่เราจะหา ผลของความเข้มข้นต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยจะต้องพิจารณาสำหรับปฏิกิริยาที่เกิดช้ามากๆนะคะอ่ะทีนี้ถ้าไม่หาอย่างนี้เราหายังไงวิธีที่สองนะวิธีที่สองวิธีที่สองเราสามารถคำนวณได้จากกฎอัตราแน่มีคำใหม่ขึ้นมาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะกฎอัตราเราดูยังไงนะกฎอัตราเราก็บอกว่า เราหาได้จากการทดลองโดยที่ทำไงคะเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารทีละตัวและตัวอื่นๆในปฏิกิริยาเราคงที่ไว้ก่อนนะคะคงที่ไว้ก่อนนะยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ นะคะคุณจะเห็นว่าในชุดการทดลองที่ครูแสดงให้คุณเห็นเนี่ยนะคะในการทดลองที่ หนึ่งถึงสาม นะลองดูซิในตารางนะถ้าเทียบระหว่างคอลัมน์นี้กับคอลัมน์นี้จะเห็นได้ว่าความเข้มข้น ทางคอลัมน์ที่สองเป็นไงคะมีการเปลี่ยนแปลงไหมไม่มีนะคะเราก็จะให้ความเข้มข้นคงที่หนึ่งตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงความเข้มข้นหนึ่งตัวคุณจะเห็นว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงเห็นไหมตัวนี้คงที่พอเราเปลี่ยนแปลงตัวนี้อัตราเปลี่ยนแปลงแสดงว่าความเข้มข้นของแอมโมเนียมไอออนมีผลแน่ๆเลยมีผลแน่ๆเลยอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้เราเริ่มรู้ละหนึ่งอย่างเราจะสามารถหาว่า แล้วเท่าไหร่ล่ะ นะมีผลเท่าไหร่นะคะทีนี้ ด้วยที่สารเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเรามีสารสองตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่าแล้วอีกตัวหนึ่งล่ะถ้าอีกตัวหนึ่งเราก็ต้องให้แอมโมเนียมไอออนเป็นไงคะความเข้มข้นคงที่นะแล้วเราก็มา vary สารทางด้านฝั่งนี้นะคะ vary ก็คือเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นนั่นเองนะคะเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นสารทางด้านฝั่งนี้ คุณจะเห็นว่าพอแอมโมเนียมไอออนคงที่นะคะเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารอีกตัวหนึ่งเราก็พบว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเกิดการเปลี่ยนแปลง อ่าแสดงว่า ความเข้มข้นของสารตัวนี้ก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเช่นเดียวกันนะคะ อ่ามีผลต่อการเกิดการเปลี่ยนแปลงของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นกฎอัตราคืออะไรล่ะนะคะกฎอัตราก็คือสมการนะคะที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการเกิดปฏิกิริยากับความเข้มข้นของสารตั้งต้นนั่นเองนะคะพอพูดแบบนี้ปุ๊บมาดูซิว่าเวลาถ้าเราจะเขียนเป็นสมการเราคิดยังไงนะคะพบว่าถ้าเป็นปฏิกิริยาทั่วไปนะ เอ เอ โมบวก บี บี โมได้ ซี ซี โมบวก ดี ดี โมถูกไหมเพราะฉะนั้น rate นะก็จะสามารถหาได้อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยามีค่าเท่ากับค่าคงที่ คูณกับความเข้มข้นของสาร A ยกกำลัง M คูณกับสาร B ยกกำลัง N เวลาที่เราหาจากกฎอัตราเราจะพิจารณาเฉพาะความเข้มข้นของสารเริ่มต้นเพราะเราต้องการรู้ที่ช่วงเวลาเริ่มต้นนะจะหาจากสารตั้งต้นนะแล้วกำลัง M กับ N คุณดูนะสัญลักษณ์ที่ครูใช้ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนสัมประสิทธิ์จำนวนโมลเพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่า เราจะไม่เอาสัมประสิทธิ์จำนวนโมลมาหาในกฎอัตรา อะล่ะค่ะเราค่อยๆมาดูว่าตรงนี้เราหายังไง จาก rate rate ก็คืออัตราอัตราเริ่มต้นอัตราเริ่มต้นก็คือการเปลี่ยนแปลงของ A น้อยมากนะครับ B น้อยมากเทียบกับเวลาถูกไหม เสร็จแล้วค่า K คือใครค่า K ในสมการ ค่า K ตัวนี้คือค่าคงที่อัตรานะคะค่าคงที่อัตราและ M กับ N ตัวนี้เป็นเลขที่ยกกำลังความเข้มข้นอยู่ซึ่งเราเรียกว่าสองอันนี้เราเรียกว่าเป็นอันดับของปฏิกิริยานะสองอันนี้เราเรียกว่าเป็นอันดับของปฏิกิริยา โดยที่เป็นไงคะ M กับ N จะไม่เท่ากับสัมประสิทธิ์ เอ บี นะสังเกตด้วยนะคะครูถึงใช้สัญลักษณ์ของอักษรที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการรู้ว่าปฏิกิริยานี้นะคะมีอันดับของปฏิกิริยาเป็นเท่าไหร่ นะคะเราก็จะต้องเอา M บวก N ถ้ามีมากกว่าสองตัวก็บวกกันไปเรื่อยๆนะคะของสารตั้งต้นตัวยกกำลังของสารตั้งต้นนะบวกกันไปเรื่อยๆนะเป็นอันดับรวมนะคะ แล้ว M คือใคร M คืออันดับของสาร A เพราะ M ติด A อยู่นะ B N คือใคร N ก็คืออันดับของสาร B เพราะ N ติดกับ B อยู่โอเคเราพอจะเก็ตนิดนึงละนะคะทีนี้จำไว้เลยนะว่า M N หาได้จากการทดลองเท่านั้นนะฮะหาได้จากการทดลองเท่านั้นอะค่ะ